ธรรมนิยายเรื่อง ท่องขุมนรก กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บาปกรรมมีจริง ใครก่อกรรมทำเข็ญไว้ ตายแล้ว ต้องตกนรกรับโทษทัณฑ์ ทุกข์ทรมานแสนสาหัส นี่คือความจริงที่ได้ถูกเปิดเผยขึ้น ตามบัญชาของเทพเจ้าองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ โดยร่างทรงเอกแห่งศาลาประทับทรงเซี่ยเฮียงตึง แห่งนครไทจงเกาะไต้หวัน ซึ่งได้ถอดกายทิพย์ ตามเสด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุก ไปท่องยมโลก แล้วถ่ายทอดให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงผลกรรมที่ทำไว้ และต่อไปนี้คือ เรื่องราวของ ท่องขุมนรก
ท่องขุมนรกตอนชมขุมนรกผึ้งพิษครั้งที่สอง สมเด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุกนำพากายทิพย์ของนายเอี้ยเซี่ยงเซ็งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกชมขุมนรกผึ้งพิษครั้งที่สอง เมื่อวันที่ 6 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2520 เรื่องราวมีดังนี้
เซียงซือช่วยโปรดข้าพระคุณล้ำ ขอจดจำความเมตตาไม่เลือนหาย โลกมนุษย์นักบวชชั่วใหญ่มากมาย พวกมารร้ายในศาสนา หาพ้นกรรม ตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เซียนพระเสด็จลงมาประทับทรงโปรดสัตว์โลกและรับมนุษย์เป็นศิษย์ถ่ายทอดความรู้ชี้แนะแนวทางสว่างให้ ตลอดจนอบรมสั่งสอนให้ประพฤติปฏิบัติธรรมจนสำเร็จถึงขั้นมรรคผลเพื่อการพ้นทุกข์นั้น จะเห็นได้ว่าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใด ที่ไม่ปรารถนาจะช่วยให้ชาวโลกได้กลับคืนไปสู่ปิติภูมิของตนในภพหน้า ฉะนั้น พระคุณของท่านจึงมีต่อชาวโลกอย่างสุดขนาดนับ จนไม่มีอะไรที่จะนำมาเปรียบได้ดังที่พูดกันว่า เป็นพระอาจารย์สอนให้เพียงหนึ่งวัน พระคุณนั้นเยี่ยงเป็นพ่อชั่วชีวิต ด้วยเหตุนี้ชาวโลกจึงควรเชื่อฟัง และประพฤติปฏิบัติตามคำอบรมสั่งสอนของท่าน อย่างไรก็ตาม ยังมีนักบวชอีกจำพวกหนึ่งเป็นผู้ทำลายศีลธรรมและก่อความหมองมัวให้แก่ศาสนา ด้วยการใช้ชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แอบอ้างเพื่อหลอกลวงเอาทรัพย์สินเงินทอง และบ้างก็ล่อลวงเพื่อกระทำอนาจาร นักบวชจำพวกนี้ไม่ประสงค์ปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้น แต่กลับกระทำตัวเป็นมารร้ายแฝงอยู่ในคราบของนักบวช เพราะผู้นี้ไม่อยากขึ้นสวรรค์ จึงต้องลากคอให้ตกลงมาสะสางบัญชีกันในขุมนรก โทษกรรมจากความบาปหนาของพวกเขาหาใช่เบาไม่ ผู้ที่เป็นนักบวชประพฤติผิดศีลข้อห้ามโดยต้องอาบัตินั้น ตามกฎแห่งยมโลกจะถูกลงโทษสถานหนัก ฉะนั้นไม่ว่าชาวโลกจะบวชอยู่ในศาสนาใดก็ตาม ต้องถือปฏิบัติตามหลักธรรมะในวินัยของศาสนานั้นๆอย่างเคร่งครัด ตลอดจนขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณี ทั้งนี้เพื่อให้พ้นจากกรรมบาปซึ่งเป็นโทษที่ไม่มีการให้อภัย เอียเซ็ง วันนี้เตรียมตัวเดินทางไปท่องยมโลกขึ้นพุ่มดอกบัวได้
กระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้ว วันนี้ไม่ทราบว่า ท่านพระอาจารย์จะเดินทางไปไหนขอรับ
จะไปที่ขุมนรกผึ้งพิษอีก เพื่อไปดูพวกมารร้ายศาสนาจบกรรมชั่วลงได้อย่างไร ให้หลับตาแล้วก็เตรียมออกเดินทาง ถึงแล้ว เอี้ยซิงลงจากพุ่มดอกบัวได้
ข้าขอถวายการต้อนรับสมเด็จพระจี้ฮุกกับเอี้ยเซี่ยงเซ็งเสด็จมาชมอีกครั้งด้วยความยินดี
เนื่องจากที่โลกมนุษย์ในยุคปัจจุบันมีคนจำพวกหนึ่งและเป็นจำนวนไม่น้อยอ้างชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลอกลวงเอาทรัพย์สินเงินทอง และบ้างก็หลอกลวงทำอนาจาร ทั้งนี้เป็นการกระทบกระเทือนต่อความบริสุทธิ์ผุดผ่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับยังความมัวหมองแก่ศาสนาอย่างใหญ่หลวง ฉะนั้นจึงต้องมาหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อนำไปเป็นข้อเตือนใจแก่ชาวโลก
เป็นความจริงตามที่สมเด็จพระจี้ฮุกพูด เชิญข้าจะนำท่านทั้งสองเข้าไปชมภายในขุมนรกและจะปล่อยวิญญาณบาปสองสามตนเพื่อเล่าเรื่องก่อกรรมบาป เมื่ออดีตชาติของพวกเขาด้วยตนเอง ให้เอี้ยเซียงเสงทราบ
กระผมขอขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรกครับ ผึ้งพิษเหล่านั้นบินเหินฟ้าเล่นลมราวกับเพลิงระบำอยู่เต็มท้องฟ้า ต่อเมื่อพบเห็นพวกวิญญาณบาปเข้า ต่างจะบินโฉบลงมารุมต่อยเอาอย่างไม่ยอมลดละ ทำให้พวกวิญญาณบาปแต่ละตน หัวแดงและบวมปูดไปตามๆกัน พวกเขาคงจะปวดหัวจนตาลายไปหมดกระมังขอรับ
ไม่เพียงเท่านั้นนะแต่ยังสะบัดร้อนสะบัดหนาวอีกด้วยเพราะเจ้าผึ้งประเภทนี้มีสารที่เป็นพิษร้ายเจือปนอยู่มาก เขาจะปล่อยวิญญาณบาปออกมาเล่าพฤติการของพวกเขาด้วยตนเอง ยมเทพปล่อยวิญญาณบาปออกมาจากที่คุมขังสองสามตนแล้วนำตัวมาที่นี่โดยเร็ว
ทราบแล้วพร้อมปฏิบัติ ข้าพเจ้านำวิญญาณบาปออกมาสามตนแล้ว
ให้วิญญาณบาปทั้งสามฟังคำสั่งข้า พระสงฆ์รูปนี้คือสมเด็จพระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุกส่วนมนุษย์อีกท่านหนึ่งคือเอี้ยเซี่ยงเซ็งแห่งศาลา เซี่ยเฮียงตึงที่นครไทจุง ผู้เป็นพระอาจารย์กับศิษย์ทั้งสองท่านนี้ได้รับพระราชบัญชาให้นิพนธ์หนังสือท่องขุมนรกฉะนั้นจึงให้พระเจ้าบอกเล่าพฤติการก่อกรรมบาปเมื่ออดีตชาติตามความเป็นจริงเพื่อนำความเป็นไปข้อเตือนใจแก่ชาวโลก
ขอถามท่านผู้นี้ว่า เพราะเหตุใด จึงต้องมารับกรรมอยู่ที่นี่
เรื่องที่ข้ากระทำไปแล้วนั้นความจริงเป็นการไม่สมควรเลย เมื่อข้ายังมีชีวิตอยู่ที่โลกมนุษย์ก็ได้เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน และเนื่องจากประชาชนในหมู่บ้านประสงค์จะสร้างศาลเจ้า ข้าจึงเป็นผู้แทนออกเรี่ยไรหาเงินเป็นทุนค่าก่อสร้าง แต่ก็ต้องมัวหมองกับการเงินที่เรี่ยไรมาได้ เพราะข้ายักยอกเอาไว้ใช้เป็นส่วนตัวซะจำนวนหนึ่ง หลังจากตายแล้วก็จึงรู้ว่าการยักยอกเงินของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรี่ยไรมาจากประชาชนซึ่งเป็นเงินของสาธารณะ ก็เป็นการกระทำที่บาปหนามาก ฉะนั้นจึงถูกทางการยมโลกพิพากษาตัดสิน ให้ตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกแห่งนี้ เป็นเหตุให้ต้องมาถูกฝูงผึ้งพิษรุมต่อยเอาอย่างไม่ปราณี จนเจ็บปวดแสบคันแทบจนทนไม่ไหว นี่ท่านดูสิ ตามเนื้อตามตัวทั่วร่างกายของข้า บวมเป่งจนแดงไปหมด ชาวโลกที่ต้องเกี่ยวข้องกับการเงินของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเงินสาธารณกุศลใดๆก็ตาม ก็ต้องระมัดระวังและก็ทรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ เพราะเงินของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้เพียงจะเศษเงินจะยักยอกหรือผิดพลาดไม่ได้ ไม่ฉะนั้นกรรมจะตามสนองด้วยการถูกผึ้งพิษรุมต่อยเอาดังเช่นตัวข้า ตลอดชีวิตของข้าก็กระทำความผิดเรื่องเดียวเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นไม่ได้กระทำความผิดเลย
เจ้าเป็นหัวหน้าหมู่บ้านในทางที่ถูกที่ควรแล้วเป็นหน้าที่ของเจ้าที่จะต้องช่วยเหลือลูกบ้านเพื่อความเจริญของท้องถิ่น สำหรับการสร้างศาลเจ้าไว้ในหมู่บ้านเป็นสิ่งดีประชาชนจะได้ระลึก ถึงอริยบุคคลในอดีตและกราบไหว้บูชา ซึ่งเป็นผู้สร้างคุณงามความดีไว้แก่มนุษยชาติแต่เจ้ากลับฉวยโอกาสยักยอกเอาเงินของสาธารณกุศลไปใช้เป็นการส่วนตัว พฤติการของเจ้าบาปหนามากและในกรณีนี้ตามกฎแห่งยมโลกเป็นโทษที่ไม่มีการให้อภัย วิญญาณบาปที่สองเมื่ออดีตชาติเจ้ากระทำความผิดอะไรไว้ที่โลกมนุษย์ให้บอกเล่าตามความจริงโดยเร็ว
กระผมขอถามพระภิกษุณีรูปนี้ว่า ท่านเป็นนักบวชปฏิบัติธรรม แต่เพราะเหตุใด จึงต้องมาอยู่ในขุมนรก ทำไมไม่ไปสู่นิพพานซึ่งเป็นภพอนันตสุขเล่าขอรับ
อันตพุทธ เป็นกรรมบาป เป็นกรรมบาปหนาที่กระทำเอาไว้จริงๆเมื่อตอนที่ข้ามีอายุได้15 ปี ข้าถวายตัวบวชอยู่ในพุทธศาสนา ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมมาโดยตลอด แล้วก็คิดว่า จะประพฤติธรรมให้สำเร็จถึงขั้นมรรคผล แต่ว่าจิตใจของข้า ยังขาดความแน่วแน่ในการปฏิบัติ จึงเป็นเหตุให้เกิดความโลภขึ้น เพราะถ้ามีหญิงชายชาวศาสนิกชน นำเงินมาทำบุญ ข้าก็จะแอบเก็บเงินสะสมไว้ หรือว่านำไปใช้จ่ายเองเป็นส่วนตัว ไม่ได้นำเงินทั้งหมดออกไปเป็นค่าใช้จ่ายบูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์วัด และซื้อดอกไม้ธูปเทียนกับน้ำมันสำหรับเป็นเครื่องสักการะบูชา แม้แต่การสวดมนต์เพื่อให้เกิดความมีสิริมงคลแก่ชาวศาสนิกชนที่มาทำบุญ ก็สวดอย่างลวกๆโดยเสียมิได้ อันหนึ่ง ถ้ามีสมาชิกของครอบครัวใดถึงแก่กรรม แล้วก็จะมานิมนต์ข้าไปทำพิธีสวดทางศาสนา ต้องแลกเปลี่ยนด้วยเงิน แล้วก็ต้องตกลงราคากันก่อนว่า จะให้สวดทำพิธีมากน้อยแค่ไหน ดังที่กล่าวกันว่า มีเงินน้อยก็ซื้อสินค้าได้น้อยเป็นต้น ถ้าครอบครัวที่ยากจนมานิมนต์ข้าไปสวดทำพิธีทางศาสนา ข้าจะแสดงออกซึ่งความไม่พอใจ ที่จะสวดทำพิธีให้ ถึงแม้ว่าจะมาตามแล้วเร่งอีกข้าก็ไม่ไป ตรงกันข้าม แต่ถ้าเป็นครอบครัวที่มีฐานะความเป็นอยู่ร่ำรวย ข้าก็จะช่วยจัดทำพิธีทางศาสนาให้อย่างเต็มที่ เพื่อให้เป็นที่พอใจแก่เจ้าภาพผู้ทำบุญ ทั้งหมดนี้เนื่องจากเมื่ออดีตชาติ เพียงเพราะความโลภ ที่เห็นแก่เงินเท่านั้น หลังจากตายไปแล้ว นอกจากดวงวิญญาณไม่ได้ไปสู่ภพนิพพาน แต่กลับยังต้องถูกตีขับให้ตกลงมาอยู่ในขุมนรกผึ้งพิษ ซึ่งข้าต้องเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ดังที่ท่านได้มาเห็นอยู่ในขณะนี้
จะบวชเป็นพระภิกษุณี ประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อขัดเกลาชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์เป็นที่ตั้งโดยหวังให้หลุดพ้นจากทุกข์และมุ่งไปสู่ภพอนันตสุขเป็นจุดหมายปลายทางแต่ว่าจิตใจของเจ้ายังหมกมุ่นมัวเมาอยู่ในทางโลกมิได้ดับทั้งยังมีความโลภโกรธหลงและบูชาเงินเป็นพระเจ้า จากการประพฤติปฏิบัติอย่างเจ้าไม่ถูกต้องตามหลักธรรมของพระพุทธองค์เพราะฉะนั้นจึงพิพากษาตัดสินให้เจ้าตกลงมารับกรรมทรมานอยู่ในขุมนรกแห่งนี้
ชาวโลกที่อุปสมบทอยู่ในศาสนาพุทธ จะต้องเปลี่ยนชื่อจากทางโลกเป็นทางศาสนาเหมือนกับทุกคน โดยองค์พระอุปัชฌาย์จะตั้งฉายาเป็นชื่อเรียกทางศาสนาขึ้น และในผู้ที่อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ต้องประพฤติปฏิบัติธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด เสมือนพระพุทธองค์ แต่ถ้าไม่สามารถทนต่อสิ่งยั่วยวนทางโลกที่ทดสอบจิตใจอยู่เสมอได้ กับไม่ประสงค์จะโปรดสัตว์ด้วยความเมตตา ทั้งยังเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา ฉะนั้น นักบวชจำพวกนี้จึงไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่จะโปรดสัตว์ สำหรับผู้ที่จะเข้าเฝ้าถึงพระพุทธองค์ได้นั้นต้องเป็นผู้ที่ปราศจากรากเหง้าของความชั่วสามประการคือ โลภะโทสะและโมหะ นอกจากนี้ยังต้องพ้นจากความลำเอียงอีกสี่ประการคือ ไม่มีฉันทาคติลำเอียงเพราะรัก ไม่มีโทสาคติลำเอียงเพราะโกรธ ไม่มีภยาคติลำเอียงเพราะกลัวและไม่มีโมหคติลำเอียงเพราะความเขลา ส่วนผู้ที่ยังมีอกุศลมูลซึ่งเป็นรากเหง้าแห่งความชั่วสามประการดังกล่าวแล้วกับเบญจขันธ์กองห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ สิ่งเหล่านี้ฝังลึกอยู่ในจิตใจ และไม่สามารถจะปล่อยวางได้ นักบวชจำพวกนี้ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารอีกต่อไป ฉะนั้นอาตมาจึงหวังว่าชาวโลกที่กำลังศึกษาและประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะบวชอยู่ในศาสนาเต๋าหรือศาสนาพุทธก็ตาม แต่ถ้าโลกิวิสัยไม่ดับไปจากจิตใจโอกาสที่จะหลุดพ้นนั้นไม่มี ท่านเจ้าขุมนรกเนื่องจากวันนี้หมดเวลาแล้ววันหน้าจะมาเยือนท่านอีกครั้ง เอียสิง เตรียมตัวออกเดินทางกลับศาลาเสี่ยเฮียงตึง
กระผมขอขอบพระคุณท่านเจ้าขุมนรก กับคณะยมเทพทุกท่าน ที่เมตตาให้การต้อนรับเป็นอย่างดี กระผมจะติดตามพระอาจารย์เดินทางกลับ จึงขอกราบลาทุกท่านขอรับ
การถวายต้อนรับท่านทั้งสองในวันนี้หากบกพร่องประการใดขอได้ประทานอภัย และหวังว่าท่านจะเสด็จมาอีก
เอียเซ็ง รีบขึ้นพุ่มดอกบัวโดยเร็ว
กระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้ว เชิญพระอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ขอรับ
ถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอียเซ็ง ลงจากพุ่มดอกบัวได้ กายทิพย์เข้าสู่ร่าง